สวัสดีครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบโปรดเอื้อเฟื้อที่นั่งแก่เด็กสตรีมีครรภ์
พบกับผม Toze Channel นะครับ ช่วงพิเศษครับ มาอยู่บนรถไฟฟ้าสายสีชมพู
โดยอาจสังเกตได้จากเข็มกลัดสัมภาระตั้งครรภ์
นะครับผม สถานีนี้ครับ
ผู้สูงอายุ
วงแหวนรามอินทราก็คือแฟชั่นไอส์แลนด์
คนพิการ พระภิกษุ
กับ
และผู้ที่จำเป็นต้องใช้ที่นั่งขณะเดินทาง
เดอะโปรมนาดนะครับสองห้างอยู่ติดกันเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นสถานีวงแหวนรามอินทรานะครับ
Attention!
หลุดมาต่อ ไปเป็นสถานี
Please offer your seat to children,
รามอินทรากิโล
pregnant women,
9นะ ครับ
or women wearing pregnancy caps,
แล้วก็คูบอน ครับ รามอินทรากิโล 8แล้วก็รามอินทรากิโล6นะครับ
monks, the elderly, disabled, or other passengers in your need.
แถวนวลจันทร์ นะครับแล้วก็วัชรพล
Thank you.
นะครับ ตลาดถนอมมิตรนะครับ ห้างเทอร์นารี่มอลล์นะครับผมแล้วก็มายาลาบนะครับ ใช่แต่ชื่อซอยก็เหมือนกับคุณนามสกุลของ ร้อยเอกนายแพทย์ยงยุทธมายาลาภใช่ไหมครับนั่นแหละครับใช่เขียนอย่างนี้เลยครับมายาลาภแล้วก็ รามอินทรากิโลเมตรที่4นะครับผมช่วงประมาณบิ๊กซีหรือคาฟูเก่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็ลาดปลาเค้านะครับก็ต่อไปยังวังหินนะครับแล้วก็โชคชัย4ได้นะครับแล้วก็รามอินทรา3ซอย3ครับแต่อยู่กิโล1นะครับผมก็คือเซ็นทรัลรามอินทรานั่นเองครับหรือว่าจะหลุดไปถึงวัดพระศรีมหาธาตุต่อรถไฟฟ้าสายสีเขียว
รามอินทรากม 9
อ่อนก็ได้นะครับผมโอเค
รามอินทรากม 9
มาทีนี้จะมาเซ็นทรัลรามอินทราไม่ยากแล้วครับก็วงแหวน รามอินทรามา รามอินทรา3ก็เท่านั้นเองครับเรียบร้อยครับ